ถ้าประเด็น
ตอนนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านชำนาญการครับท่านก็ได้มาเยี่ยมชม ร้านค้าที่เอามา จำหน่ายใน
มันเหมือนกับตลาดปิดเลยเนาะ
ศูนย์ราชการ
ไม่ใช่ตลาดเปิด
จังหวัดสุรินทร์ครับเนื่องในวันที่ที่มีกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการจังหวัด
เพราะว่า เพราะว่าคนมองไม่เห็นไง
ครับท่านก็ได้มา
ไปไปจากข้างนอกไม่เห็นเป็นตลาดปิดนะ
เยี่ยมชม ร้านค้าต่างๆครับที่เข้ามา
เคยเห็นแต่เคยเห็นแต่โรงงานระบบปิดนะนี่ตลาดปิดไม่ใช่ตลาดเปิด
ออกร้านกันครับ ในบริเวณลาน
ก็กำลัง
เป็นบรรยากาศอยู่ตรงกลาง ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ครับศาลากลางครับเป็น
แดดตอนนี้ตอนเช้าแดด แดดมันมา
เป็นลานครับอยู่ตรง
ได้ร่มอยู่ใช่ไหม
รอบอาคารของ ศูนย์ราชการจังหวัด ท่านก็ได้เยี่ยมชม
การมาดูก่อน
ร้านค้าที่เอามาออกหน่วยครับ
ถ้าถ้าเลิกเราค่อยมานี่จะอยู่
เพื่อให้ทาง
ช่วงช่วงช่วงมาตอนเช้าเนี่ย
ผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมวันนี้ครับ หลังจากที่ประชุมเสร็จครับท่านก็ได้ลงมาตรวจ เยี่ยม ร้านค้าต่างๆครับที่เอามา สินค้ามาจำหน่ายแล้วก็มาออกโชว์ครับ ก็จะเป็น
ก็ประชุมแล้วก็เลย
ร้านผ้าไหม ผ้าไหมทางนี้ครับ แล้วก็ร้านเครื่องเงินครับ ประเกือม
นอน
แล้วก็ตอนนี้ทางหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านก็ได้ มาเยี่ยมชมกันครับ
เราว่า
ท่านผู้ว่าท่านก็ มีความสนใจในเรื่องของผ้าไหมครับท่านก็ได้
ตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้ทั่วทัว
เยี่ยมชมแล้วก็ ทักทาย
จ้าง
อันนี้บ้านธรรมระค่ะอำเภอลำดวน
เห็นงาน ซี เอฟ ก็ ผ้าไหมขายดีมาก
สีธรรมชาติเลยคือเอาเส้นไหมของเราไม่ได้ย้อมเลยค่ะ จะเป็นเส้นสีสี
เดี๋ยวเอามาให้ตัดเด้อ
เปลือกไหมเลยค่ะแล้วก็ทอ ก็ไม่ได้ย้อม
หมายถึงธรรมชาติ
ไม่ได้ย้อมเลยค่ะ
ฮะ
มันเป็นเส้นยืนค่ะ
เออ ธรรมชาติเรื่องธรรมชาติ
แดง
ตัดผ้าได้เลยพื้นใหญ่อยู่ใช่ไหม แต่จะเป็นพอเชิงเชิงเหมือนกับเป็นสบายมันนะ แต่พอทำอันนี้เหมือนจะเป็นสบายใช่ไหม แต่แต่ถ้าเอาไปตัดมันก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม เออเชิง
โครงการที่เกิดมา ในวันนี้ในศาลากลางเราเขาเรียกโครงการอะไรครับนาย
ที่วันนี้เป็นการส่งเสริมการขายสินค้า OTOP นะครับ เพื่อ อยากให้ส่วนราชการที่มาประชุมได้ช่วยสนับสนุนและช่วยประชาสัมพันธ์
เนี่ยอยู่สองเมตรครับ บ้านใกล้ ครับ ใช่ครับ
สินค้าดีๆของบ้านเรา
บ้าน ไม่กองอยู่บ้านก็เยอะครับ
หาพื้นที่ให้พี่น้องได้มีที่จำหน่ายสินค้านะครับ
มันยากแต่คนตัดครับท่านอธิการครับ ยากคนตัดร้านตัดเนี่ยยากมากมันก็คิวโอ้โหยังกับไป
ไม่ไม่ต้องรอตลาดวันเสาร์ แล้วเราจะมาเฉพาะประจำเดือนหรือยังไงฮะ
ร้องขอตัดก็ไม่ตัดให้สักที
ก็
ประชุมภาคส่วน
ตอนนี้เอาเน้นวันประชุมประจำเดือนก่อนแต่ว่าทุกส่วนราชการมาประชุมแล้วก็ได้มาหลังจากเริ่มประชุมก็ได้มาเลือกซื้อสินค้ามาชมสินค้ามาช็อป
ครับ ครับ ไม่อ่าครับ ใช่ครับ เพราะว่าผ้าไหมมูลค่ามันสูงตัดก็แพงตัดถ้าตัดผิดนี่เสร็จเลยครับไม่
มาชม เนี่ยโซนนั้นก็เป็นโซนอาหารนะครับ
ต่อไปก็คงจะเหมือนกับ
เหมือนเสื้อผ้าทั่วไปฮะ
อ่า อะไรอะแบบตลาดสินค้ามีทางเลือกให้พี่น้องราชการเราได้
ส่วนละวัน
ใช่
จับจ่ายใช้สอย
คือถ้าเกิด
คือคือมันพลาดไม่ได้ว่ามูลค่า
มาแล้วจำหน่ายขายได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีอาจจะขยายวันเพิ่มอะไรประมาณนี้
มูลค่าราคาตัดมันก็แพง
ครับผมครับผมเพราะเรามีจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้วแต่
ส่วนที่จริงส่วนใหญ่ก็ตัดส่วนละวันกัน
ครับ
ว่าเราจะเอา
นะครับบางทีเขาก็ตัดคนตัดหลายคนนะท่านอธิการ
วันที่ ที่ว่าความพร้อมของภาคส่วนที่ไม่ไม่มีภารกิจมาก
กรุงเทพ ไปไหนนะฮะ
ครับ
ครับผมก็จะได้มา
รัศมีที่ไหนครับ
ก็เป็นตลาดย่อมๆตลาดย่อม
ช่วย ครับผมครับผม
อันนี้จะเป็นไหมบ้านหมดเลยค่ะอันนี้
แล้วพื้นที่เราก็ดีด้วยนะครับท่าน
ๆครับ
แต่อันนี้เปลือกกว่า
บรรยากาศดีถ้าบ่ายสามลงไปนี่ไม่ร้อนฮะ
อันนี้ไหมบ้านหมดค่ะอันนี้เปลือก
ตัดดีใช่ไหม
ครับ
กว่า อันนี้อันนี้เตีย
ครับ มันเป็นอาคาร
ก็ได้ร่ม
ต้องกระจายความเสี่ยงแล้วต้องไปหาตัดที่อื่น
ได้ร่มจากอาคารตอนนี้ก็เริ่มจะมีร่ม ช่วยจากอาคารแล้ว
อันนี้จะบอกว่าตีอันนี้เปลือกแรกเลยค่ะเรียกว่าสาวหัว
ครับท่านครับเดี๋ยวจะลองดู เชิญท่านครับเชิญครับ
ครับครับ
แรกเลย สาวไหมหัวแรก
เมื่อวานก็อยู่กับท่านปจเมื่อวานปลูกต้นไม้
ปลูกผัก
กับผักกับท่าน
ไปใช้เวลา
เรากับป้า
อาพลบ่ายโมงครึ่งนะไม่ใช่บ่าย อาพลน่าจะบ่ายโมงครึ่งใช่ไหม น่าจะบ่ายโมงครึ่ง
ท่านถ่ายภาพกับท่านผู้ว่าสักหน่อย
ครับ
ความสวยงามด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ขยับมาหน่อยมันแดด
แบบ
จะได้หน้าดำ เหมือนกันหมดหรือ
การดี
เออสีดำครึ่งขาวครึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับท่านก็ได้มา ที่ศาลากลางจังหวัดครับแล้วก็ได้มาพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็ร่วม
อ่าโอเคครับ ท่านนายกมาครับ
ตอนบ่ายต้นต้น มาพบท่านรองวีรชัย เรื่องต้นสมนิด
เริ่มประชุมครับครับ
ต้นสม
จบเนี่ยภายในผมอยู่นี่แหละ
ขออนุญาตมา
ครับครับครับ ครับ กำลังแก้แผนที่ครับครับตามที่ ซอกกุลก็รู้อยู่ผมเชิญซอกกุลมานั่นด้วยอยู่ ครับ ทำเองขายเอง อันนี้คือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอติมงาดำค่ะ
ไอติม เนะ
ไอติมงาดำ
มันเป็นยังไงไอติมเอามาสักอันนี้
ค่ะ
ใส่ถ้วย
ถ้วย มีขนมปังมีถ้วย
คนเป็นเบาหวานเห็นของหวานอดไม่ได้
อ๋อนี่ไม่ค่อยหวานค่ะ
เจ้านายครับระวังเสียงเตือนอีกด้วยครับ มีเสียงเตือนในโทรศัพท์ด้วยเจ้านาย
น้ำตาลเกินอ่ะ
อ๋อมีแอปเตือน
มีแอปเตือนครับ
กินแล้วก็กินของเปรี้ยวตามนะคะจะลดกินผักเยอะ
ถั่ว
อ๋อกินผักแล้วกินเปรี้ยว
มีถั่วมีงา ใส่งาเยอะๆเนาะ
ไม่เยอะเอาถั่วเยอะ งานธรรมดา
อย่างนั้น
อย่างนี้ งาดำจะกินแล้วผมจะขึ้นลงดำ
ใช่แต่ผมกินประจำเอาไปโรยข้าวโรยอะไรอย่างเงี้ย
แคลเซียมนะคะ
ครับ
อันนี้ใส่น้ำตาลมะพร้าว
ใช่ ผมไปโรยข้าว
แล้วมันหอม
อีกตอนท่าน
เนี่ยครับ
อันนี้ครับ
ทำเกษตรบ้านเราปลูกเยอะที่ไหนงาน
นี่กว่าจะได้เม็ดทำความสะอาดกว่าจะได้เม็ดล้วนๆเนี่ย
ก็ถ้ามันขายได้ก็มีทุกเดือน
พอพอข้าวเสร็จก็หว่านงา ซื้อมาเกี่ยวงานแล้วมาตากเนี่ยบนร้านซีเมนต์เนี่ยแหละกว่าที่มันให้มันกระเพาะ
ครับ
เอาล่ามสิ่งนะครับ
เชิญชวนพี่น้อง
แป๊บนึงค่ะ
ห้าสี่สามสองชูครับ
ครับเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับ มา เลือกซื้อสินค้า ของดีสุรินทร์นะครับ ในวันที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ซึ่งเรากำหนดประชุมทุกวันที่เงินเดือนออกนะครับ เราจะมีการจำหน่ายสินค้าราคาถูกจากพี่น้องเกษตรโดยตรง ผู้ผลิตโดยตรงนะครับ มีทั้งพวกอาหารการกิน มีทั้งพวกเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะครับ อยู่บริเวณเนี่ยโถงศาลากลางชั้นล่าง ทุก วันประชุมประจำเดือนนะครับก็เชิญชวนทุกท่านได้มาเลือกซื้อเลือกหาเลือกใช้สินค้าของถิ่นของเรานะครับช่วยพี่น้องเกษตรกรครับ
จับจับ
ตลาดกรมการจังหวัด
ผมบอกแล้ว
บอกบอกบอกใกล้ๆก็
กินรถ
หนูอยากให้อุดหนุนร้านแม่
ไหน
ร้านแท้นะคะไม่ใส่ความสีและ
มีทั้งผักของกินทั้งผ้าไหม
ตลาดกรมการจังหวัดนั่งคิดกัน ไปไปสรรหา ไปไปสรรหา
เนี่ย
ตลาดนัดถึงแล้วจะ นัดกันวันกรมการ
ทำจากปลาอะไรเนาะ
มีทุกความมีปลา
กิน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 
จะไปแจกข้าวเที่ยง
นี่ผมแม่แจำมาเบ้ยเป็นแม่อีหลีบ่ครับ จึงงามของลูกสาว เออ เท่าไรเนี่ยเท่าไร ร้อย โอ้แม่แม่ ให้ลูกสาวช่วยทำอะไรไหมเนี่ย
ไม่ได้ช่วย
ไม่ได้ช่วยเลยครับ
ปี
ช่วยขอเงิน
ช่วยขอเงินแม่บ่
ช่วยขอเงิน
แจกเกี่ยวกับน้ำ
เอาลูกเขยมาสิ
เอาเลย
อันนี้ก็ไอติมค่ะไอติมกะทิเหมือนกันค่ะเติมเชื่อมได้นะคะ เติมเครื่องใส่อะไรได้
มะม่วงสับปะรด ใครจะเอาไอติมนะ ไอติมไหม
มาบ่อย
สับปะรดนะท่านประจำวัน
ผมเบาหวานครับ
เอาผมกับเบาหวานที่กันนี่ได้กินผมกันเนี่ยได้นี่ละ
มาสิได้หายไม่ได้ชมรมเบาหวาน
ผมไม่ห่วงเจ้านายพากิน
เอาหมวกหมวกหนึ่งหมวกหมวกหนึ่งหมวก
ผมเป็นหนึ่งครับครับ
เพื่อนเยอะอยู่
ครับครับ เดี๋ยวจะเหงาเอามาโรยดูดิเป็นยังไง ให้เจ้านายดู
เกินจะว่า หมอจะว่า ก็ยิ่งให้นับ
ได้ใส่กรอบได้แสบเลย เจ้าบ่าว นะ ใส่กรอบ
ลองลองเรียนใครอยู่คนเดียวไม่ซื้อไปเยอะกินหมดเลย นึกว่ามีบางเล็กบางหน่อยแล้ว
หลากหลายเงื่อน
คือบรรยากาศหลังจากที่ทางจังหวัดสุรินทร์ครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านชำนาญชื่นตาครับได้ ประชุมประจำเดือนเสร็จสิ้นครับท่านก็ได้ ลงมาตรวจเยี่ยม ร้านค้าที่ครับที่มาออกบูธออก จำหน่ายสินค้าตรงบริเวณลานห้องโถงกลางศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเป็นบรรยากาศการ ทำงานครับของ ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ ทางท่านผู้ว่าท่านก็ลงมา เยี่ยมเยียนแล้วก็ปะ ทักทาย ร้านค้าที่มา เอาสินค้ามาจำหน่ายครับ มาทุก วันประชุมประจำเดือนครับช่วงวัน เงินเดือนออกครับของแต่ละหน่วยงานครับ
เอาแต่มะม่วง
พอดีอยู่แล้วก็ไม่หวานมาก
เอาอีกอันนึง
ก็ไม่หวานมาก
ลองลองให้นายไปเอามะม่วงกันให้นาย เอาลูกเดียวนะเดี๋ยวนายครับเอา เรียบร้อยต้องไอ้นี่ครับต้องสับปะรด ไปท่านนายกหน่อย ด้วย เออ
นายกไป ว่าร้านประจำ ร้านประจำนายก
ท่านนายกไปกินประจำเหรอครับ
เคยมา
อืม
นี่ อีกหน่อยรสชาติดีนะครับ อีกหน่อยขึ้น ไปทุกงานเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อยเผื่อเอาไปเลี้ยงเด็กๆครับ
เอาเบอร์ไว้นะ เอาเบอร์ใช่นั่นแหละครับ จะเอาเบอร์เอาเบอร์ไว้หน่อย
ไม่ไม่ไม่เอาวันนั้นเอาเอาอันเดียวเอาเดียวให้ท่านนายกเอามาอันเดียว
เอาไว้สำหรับเวลาไปงานเลี้ยงงานอะไร
ใช่ไปเลี้ยงเด็ก
แบบชิม
โอเคได้ค่ะได้ได้ได้
นี่ นี่
ได้ได้
ท่านนายกผมเนี่ย
เดี๋ยวพอ
ผมทำบุญเมื่อก่อนผมทำบุญกับไอติมแบบนี้แหละ
ชิมทุกอย่าง
ไปไปมากลายเป็นเบาหวานตัวเองก็เลยว่ามันทำบุญย้อนไอติมเยอะเออเนี่ยก็เลย ในงานวัดงานวาโอไอติมเยอะทำประทาน
ไม่อร่อยเด็กๆครับ
เดี๋ยวมันก็
โอ้ครับ คือทางท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ครับท่านบรรทัดชิตาและก็ท่านรองนายก ท่านครับท่านแสงดาวศรีจันทร์เวียงครับท่านก็ได้มาร่วมสนับสนุนสินค้าที่พี่น้องประชาชนได้มา จำหน่ายครับในช่วงวันประชุมประจำเดือนครับตรงกลางบริเวณห้องโถงใหญ่ครับของศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านก็พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุก ส่วนครับก็ได้มาร่วมสนับสนุนสินค้าตรงนี้ด้วยครับ ที่ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านชำนาญชิตาครับได้เยี่ยมชม ได้สนับสนุนสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านก็จะเดินทางกลับเพื่อไปทำงานที่ห้องทำงานต่อครับ
เมื่อเมื่อว่าลองวันต่อไปนั้นเยี่ยม นายกโป้ให้ ไม่แกก็เราก็ได้ดู
บุรีรัมย์ตรงไหน
ทุกอย่างให้ลืมไปเรามาพัฒนาบ้านเราครับเพื่อ
นายกหมวยมาอยู่ข้างบนแล้วมาอยู่ข้างบนแล้ว ต้องหาพรรคพวกมิตรสหายไว้เยอะๆ เรียนเรียนด้วยกันนั่นนี่ปริญญาโท ปริญญาโทห้องเดียวกันเนี่ย
ครับ
จบมารุ่นเดียวกัน ไม่ใช่ธรรมดานั่นเนี่ยซ้อมหมวยรู้จักกันนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลา
เป็นหัวหน้าส่วนราชการครับที่มาร่วมประชุม คณะกรรมการจังหวัดประจำเดือนครับที่ศาลากลาง จังหวัดสุรินทร์ครับ
แต่เฮียเกียงเราชัดเนาะชัดชัด ก็อยู่ประจำด่านเข้าด่าน
เคยรู้จัก